สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมารีวิว Joyy มาร์ชเมลโล่
มัชเมลโล่
ช็อกโกแลตฟองดูที่มีถ้วยร้อนในตัวนะคะ
นุ่มหอมอร่อย เราซื้อมาจากเซเว่นนะคะ
ราคา หกสิบเก้า บาทค่ะ
ลองกันเลยเป็นไง
อ้าวไหนลองแกะดูสิ
เฮ้ย
แกะออกมาเขาจะมีฝามาให้นะคะ
แล้วก็มีช็อกโกแลต
ฟองดู
มีผงร้อนค่ะ แล้วก็มัชเมลโล่
อ่าแล้วเขาให้ทำยังไง
เขาให้เขาให้
เขาให้
ใส่ผง เดี๋ยวก่อน
ร้อนลงไป
เขาบอก
วิธีแรก เขาให้ใส่ช็อกโกแลตลงไปในจานอันนี้
อืม
ใส่เลย ขั้นตอนที่สองนะคะ เขาให้เอาผงร้อนใส่เข้าไปในถ้วยค่ะ
จะตัดผมแป้งหอมแล้ว
แล้ว
อืมเสร็จแล้วทำยังไงต่อ
ให้เอาน้ำใส่ลงไปค่ะ ใส่เท่าไหร่
หนึ่งร้อยมิลลิลิตร
หนึ่งร้อยมิลลิลิตร
ใช่แล้วก็กะเอาลูกอ่ะใส่ลงไปเลยโอ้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 เละเละโอเคพอไหมอ่ะอีกหน่อยนึงเอาพอแล้วพอแล้วอ่า
แล้วก็วางอันนี้
แล้วก็ปิดฝาเหรอ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวดูก่อน
ปิดฝาไหม
ไม่ต้องปิด ไม่ต้องปิด
โอเคเตรียมเสียบมัสเมลโล่ลูก
ไว้หนึ่ง หนึ่งอะไรสักอย่าง
เอา
อุ้ย อุ้ย
อู้ควันขึ้นแล้วพอมัชเมลโล่ละลายหนูก็เอ้ยฟองดูละลายใช่ไหมเธอก็เตรียมเอาไม้จิ้มมัชเมลโล่จิ้มได้เลย
เขามีซ่อมมาให้ด้วย
ควันเริ่มขึ้นแล้วนะคะมาใกล้ๆเอ้าไม่ควันขึ้นแล้ว
ควันควัน
ไม่ใช่น้ำร้อน
น้ำร้อนเหรอ
น้ำปกติ
มัชเมลโล่ จิ้ม
ช็อกโกแลตฟองดู
ฟองดู
แค่เทน้ำมันก็ร้อนอ๋อถ้วยร้อน
ฟองดูถ้วยร้อน ถ้วยร้อนในตัว เริ่มละลายหรือยังคะ
นิดนึง
ขนมใหม่จากเซเว่น
หกสิบเก้าบาท
ยังติดแม่อยู่เลย ยังไม่จ่ายแม่เลย
โอเค
ตอนนี้ก็ผ่านไปหนึ่งนาทีแล้วนะคะ
อ่าตอนนี้ ผ่านไปหนึ่งนาทีแล้วยัง ไม่ค่อยละลายเท่าไหร่เนาะ แม่ว่าน่าจะต้องรอมากกว่าหนึ่งนาที
ละลายแล้ว
มันก็ยังผุดๆอยู่ใช่ไหมยังร้อนอยู่เนาะ
น่าจะยังร้อนอยู่
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็ลองก็ได้ลองจิ้มดูสักอันหนึ่งดูค่ะเป็นยังไง
ขอใช้มือได้ปะ
นี่ไง อ่า อ่ะลองดูซิเป็นยังไงรสชาติ ช็อกโกแลตร้อนแล้วเหรอ
อืม อร่อย
ข้าวหอมจิ้มหน่อยเดียว เข้าปากหมดเลย เป็นไงแป้ง
อืมอร่อย
อร่อยเหรอของแซม
ช็อกโกแลตอร่อยอร่อย อร่อย
<laughs> ก็สำหรับขนมตัวนี้เป็นไง
อร่อยค่ะ
แนะนำให้เพื่อนๆซื้อไหม
แนะนำค่ะ
โอเค วันนี้จบการรีวิวไปเท่านี้ บ๊ายบายเพื่อนๆก่อนแล้ว
บ๊ายบาย